สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย บรรยากาศเย็นๆมาฝาก ว่าด้วยเรื่องกล้วยๆ มันมาหาแต่แม่ มันไม่มีน้ำนมให้ลูกมันกิน ค่ะ กล้วยหอม หอมใหญ่ เครือหนึ่ง หกหวี หกหวี บรรยากาศมาฝาก บรรยากาศมาฝาก มาดูสิ เธอเริ่มแตกหรือยังนี่ ปาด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  เริ่มแตกแล้ว ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ นั่นนี่ กอนี้เพิ่งแตก เพิ่งเริ่มแตกหน่อ แตกกอ วันนี้ฝนทำท่าจะตกแต่ไม่ตก ฟ้าร้องจนโอ้ย แต่แล้วก็ไม่ตก แต่แล้วก็ไม่ตก <laughs> ถ่ายหน่อไม้ตะมุตะมิ ไม่ได้ไปถ่ายตรงโน้น ไม่ได้ถ่ายกิมซุง เป็นไข้เลือดออกสองครั้งแล้วแฟนก็เลยไม่อยากให้เข้าสวนนะคะ เพราะว่า รอบที่สามนี่น่าจะไม่รอด เป็นสองรอบแล้วไข้เลือดออก ไม่จำเป็นแฟนก็เลยไม่อยากให้เข้าสวน ที่จริงอยากเข้าไปถ่ายหลายๆอย่าง แฟนบอกไม่ต้องไป เพราะว่าช่วงนี้ยุงลายมันเยอะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ได้แต่เลาะแถวหน้าบ้านนี่ มาให้ดูแถวหน้าบ้านนี่ นี่ นี่ อันนี้หน่อ อันนี้แหนง อุ้ย อันนี้อีเป็ดปิ๊บปิ๊บ ต้องเอามาไว้ตรงนี้เพราะอีกาจิกมา ตอนแรกมีอยู่ เป็นสิบตัวมั้ง อีกาจิกไปทุกวันทุกวัน ก็เลยเอามาเลี้ยงเอง ก็เลยเอามาเลี้ยงเอง กล้วยหอมใหญ่ น่าจะไปส่ง บ้านนาขามพรุ่งนี้ น่าจะไปส่งพรุ่งนี้ หน่อไม้ในพรุ่งนี้น่าจะ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ โอ้ ก้อนนี้ล่ะ ดูฟังเสียงอีกา กากาอยู่ นี่ พรุ่งนี้น่าจะตัด ให้คุณศรีกันดา ให้ป้าต้อยพรุ่งนี้ น่าจะตัดให้ป้าต้อย หน่อไม้ อันนี้ออกเยอะ เยอะจน กล้วยหอมทอง ต้นใหญ่แต่ว่ามันจะมีกี่หวีซะ ขอให้ไม่ได้สักสามสี่หวีเหอะ อันนี้ก็ออกแบบเซาเลยนี่ เป็นเพราะให้น้ำเขาหรือเปล่า ออกจริงออกจัง หลายรอบมาก ออกจริงออกจัง แต่อร่อยมาก อันนี้ขนุน ทองประเสริฐ หวานกรอบ อร่อยมาก หวานกรอบอร่อยมาก ทองประเสริฐ นะคะ แม่เอาเห็ดมาหว่านเธออย่ามาเขี่ยได้ไหม อีเด็กพวกนี้ นี่ เขี่ยจริงเขี่ยจัง มันต้องไปต้องการไปหาคุณศรีกันดาหรือเปล่า ต้องการไปหาป้าต้อยหรือเปล่านี่ โลตั้งเก้าสิบนะเธอ โลตั้งเก้าสิบนะเธอ ถ้าเธอไม่ดื้อนะ เยอะอยู่นะ ไม่หรอกรุ่นนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ ทำพันธุ์เยอะๆ หอมทอง หอมทอง เอาบรรยากาศมาฝาก ได้แต่เลาะเล่นหน้าบ้าน ไม่ได้ไปเลาะในสวน เพราะว่าเป็นเบาหวาน แล้วก็ป่วย สุขภาพไม่ดี แฟนก็เลยอย่าไป อย่าไป ถ้าไปแล้ว เป็นโน่นเป็นนี่ เพิ่น เพิ่นไม่อยากให้ไป เพิ่นไม่อยากให้เข้าสวน กลัวที่สุดคือไข้เลือดออก นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก สวนดอกไม้ มีแต่หญ้า เพราะเจ้าของมันไม่ดูแล กล้วย พรุ่งนี้เจอกันที่ร้านค้า ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย เอาบรรยากาศมาฝาก <laughs> เอาบรรยากาศเย็นๆมาฝาก ติ๊กค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ